น้อง อย่ากินเลยมันสกปรกแล้ว วันนี้เอาข้าวเหนียวไก่ย่างไปกินอีกนะ
พี่คะ มีขวดพลาสติกที่ไม่ใช้แล้วไหมคะ หนูจะเอาไปขาย
โอ๊ยไม่มีหรอกอย่ามายืนเกะกะหน้าร้านไปสกปรก
น้อง อย่ากินเลยมันสกปรกแล้ว เดี๋ยวพี่ไปเอามาให้ใหม่นะ อ่ะนี่น้องเอาไปกินนะ เอาไปเถอะยังไงวันนี้ ก็ขายไม่หมดอยู่ดี
เหมียว แกเอาของร้านฉันไปให้คนจรจัดเหรอ
เปล่านะเจ๊
เปล่าอะไร ฉันเห็นกับตา ว่าแกเอาข้าวเหนียวไก่ย่างไปให้มัน
ยังไงเจ๊ก็ขายไม่หมดอ่ะ ฉันก็เลยเอาไปให้เขา เจ๊ก็จะได้บุญด้วยไง
แหม ทำเป็นคนใจบุญแกไม่รู้เหรอว่าไอ้คนพวกเนี้ยมันไม่ทำมาหากิน ร่างกายมันก็ครบสามสิบสองแต่ขี้เกียจ ชอบแบมือขอคนอื่นกินไปทั่ว
เจ๊ เราแค่ให้ทานเขานิดๆหน่อยๆ แล้วเขาก็ไม่ใช่คนจรจัดนะ บางทีอ่ะพวกเขาก็ไม่ได้มีโอกาสเหมือนพวกเรา ไม่ได้มีต้นทุนชีวิตจะทำอะไรในยุคเศรษฐกิจแบบนี้
ฉันไม่สนใจหรอกต้นทุนชีวิตบ้าบออะไร ก็ไอ้แค่คนที่ขี้แพ้หาข้ออ้างงอมืองอเท้าเดี๋ยวแกคอยดูละกัน มันจะยิ่งเสียนิสัยฮึเดี๋ยวจะยกพวกมากินอีกเป็นขโยง
ทำไมเจ๊มองโลกในแง่ร้ายล่ะ
โลกสวยอย่างแกเนี่ยเดี๋ยวจะโดนไล่ออกแน่ถ้าแกเอาของร้านฉันไปให้มันนะ เอาชีวิตตัวเองให้รอดก่อนเถอะ
จ้าเจ๊
น้องครับ พี่ขอส้มตำปูปลาร้าอีกจานหนึ่งนะครับ
ได้จ้า ได้แล้วจ้ะ
เจ๊เอาโครงไก่สองไม้ค่ะ
ได้จ้า น้อง น้อง มานี่เร็ว วันนี้เอาข้าวเหนียวไก่ย่างไปกินอีกนะ
นี่แกออกไปจากหน้าร้านฉันเดี๋ยวนี้เลยนะ สกปรกเดี๋ยวลูกค้าฉันหายหมดไป
เจ๊ทำไมถึงว่ากันขนาดนี้ด้วยอ่ะ
ฉันเตือนแกแล้วใช่ไหม ว่าอย่าไปให้ของไอ้คนพวกนี้ เห็นไหมว่ามันได้ใจจนมันกลับมาอีกแล้ว
เปล่านะเจ๊ ฉันให้เขาเอง
แกนี่มันโง่จริงๆให้ของไอ้คนพวกนี้ไปก็ไร้ประโยชน์ อ๋อ นี่แกไม่ฟังคำสั่งฉันแล้วใช่ไหม แกท้าทายคิดว่าฉันไม่กล้าไล่แกออกเหรอ
ไม่ใช่แบบนั้นนะเจ๊ ฉันซื้อให้เองจริงๆ
ยังจะมีหน้ามาหาข้ออ้างอีกออกไปจากร้านฉันเดี๋ยวนี้เลยไป
ถ้าเจ๊ไล่ฉันออกแล้วฉันจะไปทำงานที่ไหนล่ะ ฉันขอโอกาสอีกครั้งนะเจ๊นะ
ฉันบอกให้ออกไปไง
เจ๊ ค่าอาหารเท่าไหร่
ร้อยหนึ่ง
อ๋อ นี่ ค่าไก่ย่างที่น้องกำลังจะให้คนจรไป ผมขอจ่ายให้เอง น้องครับ เมื่อกี้พี่เห็นน้องถูกเจ๊ไล่ออก สนใจไปทำงานกับพี่ไหมครับ
อะไรของคุณ คุณจะเอาเด็กนี่ไปทำอะไรได้
ผมเห็นทั้งหมดตั้งแต่แรกแล้วล่ะครับ น้องครับ พี่อยากเปิดร้านให้ เพราะเห็นสิ่งที่น้องทำ พี่รู้สึกภูมิใจ แล้วก็ขอบคุณแทนคนจรพวกนั้นมากเลยนะครับ
ฉันยังไม่ได้ทำอะไรพิเศษเลยนะคะ
พิเศษสิครับ น้องให้สิ่งที่มีค่าสำหรับพวกเขา ไปทำงานกับพี่เถอะนะครับ
ฮะ คอยดูเถอะคนขี้ขโมยแบบนั้นจะไปได้สักกี่น้ำทำมาเป็นมีน้ำใจช่วยเหลือคนอื่นเดี๋ยวก็ไปไม่รอดฮะ
พี่ได้เห็นความจริงหมดแล้วล่ะครับ
เรื่องอะไรเหรอคะ
ก็ที่น้องควักเงินตัวเองจ่ายค่าไก่ย่างให้กับคนจรไงครับ พี่เลยตัดสินใจทำแบบนี้ ไปไปทำงานกับพี่
แม่ค้าเอาตำปูปลาร้าครกนึงค่ะ
เอาไก่ด้วยไหมครับ
ไม่เอาค่ะ
ไม่เอานะครับ
เผ็ดไหม
เอาเผ็ดๆแซ่บๆเลยไหมคะ
โอเคจ้ะอะไรดีจ๊ะ
เอาไก่กับตับอะค่ะ
อ๋อ
ไก่กับตับ
เฮ้ย ทำมาเป็นแจกฟรี ลูกค้าก็ดันมาเยอะอีก ไปให้มันรอดตลอดตลอดเถอะ ขายแบบเนี้ยจะไปรวยได้ยังไงให้ฟรีซะขนาดนั้น
ได้แล้วครับ
เท่าไหร่คะ
สามสิบบาทครับ
เอาอันนี้เพิ่มอีกอย่างอะค่ะ
เอาเนื้อนะครับ เป็นห้าสิบบาทครับ สักครู่นะครับ เงินทอนห้าสิบครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ
เท่าไหร่คะแม่ค้า
สามสิบจ้า
นี่ค่ะไม่ต้องทอนนะคะเอาไว้สมทบทุนเป็นค่าอาหารให้คนที่คุณแจกฟรีนะคะ
ขอบคุณนะคะพี่
ขอบคุณมากๆเลยครับ เห็นไหม จากสิ่งที่น้องทำมันเป็นสิ่งที่ดี คนอื่นๆเขาก็มีโอกาสได้ทำดีกับเราด้วย เราก็ทำดีต่อไปนะ
ค่ะ
ดีแล้ว
พี่เอาตำไทยครกหนึ่ง
จ้ะ
เผ็ดนิดเดียวนะ
โอเค
ไก่นั่นสุกยังอ่ะ
ใกล้แล้ว
เอาอย่างละไม้
จ้ะ
เอานี้ด้วยสอง เดี๋ยวมานะเจ๊
อุ่นไหม
อุ่น
โอเค เอาอะไรจ๊ะ
พี่จำหนูได้ไหม
น้อง อย่ากินเลย มันสกปรกแล้ว เดี๋ยวพี่ไปเอามาให้ใหม่นะ อ๋อ น้องนั่นเอง ไปยังไงมายังไง
หนูได้งานทำแล้วนะ เพราะไก่ของพี่วันนั้นเลย ที่ทำให้หนูได้ผ่านช่วงชีวิตที่ยากลำบากของหนูไปได้อะ ขอบคุณนะคะ
จ้า
แล้วนี่เงินเดือนเดือนแรกของหนูอ่ะ หนูเจียดมาเพื่อสมทบทุน แล้วก็เอาไว้ให้พี่ทำบุญกับคนยากไร้ต่อไปนะคะ
จ้า กินอะไรไหมวันนี้ เข้ามานั่งข้างในก่อนสิ
มีอะไรให้กินบ้างคะ
มีไก่ย่าง มีส้มตำ
งั้นเอาไก่ย่างแล้วกันจะได้นึกถึงวันนั้นด้วย
โอเคค่ะ